เนี่ยเป็นไง เท่ไหม
ถึงช่วงที่คนรอคอยแล้วครับ
สวัสดีครับ อยู่กับ Spiderx1 ครับทุกคนช่วงนี้ผมรู้สึกเบื่อรถตัวเองมากเลยนะครับ จะขับไปไหนมันก็ไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่ว่าตั้งแต่ผมได้ไปลองตัวพันมาต้อง2ตัวตั้งแต่ ZX10 แล้วก็ S1000 RR นะฮะคือตั้งแต่ผมลอง2คันนี้มาผมรู้สึกว่าแบบเชี่ยอยากออกตัวพันสักคันหนึ่งว่ะคือเวลาขี่ตัวพันนี่แม่งแบบโคตรเร้าใจอ่ะเสียงมันจะแบบแตกต่างประตูแบบคลาส600อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีน้องๆหลายคนที่บอกผมว่าเอ้ยพี่ไปออกตัวพันได้ละขี่มา3 ปีแล้วอ่ะมันต้องอัพซีซีแล้วแหละต้องแบบ R1M อะไรอย่างเงี้ย S1000 ตัวใหม่อะไรเงี้ยราคาแบบจุกมากแต่ทุกคนดูนี่ซะก่อน เชี่ย R1M เชด ปีใหม่ด้วย เป็นไง ผมก็ทำตามที่น้องๆขอแล้วนะครับอยากให้ออก R1M ใช่ไหมนี่ไง เชี่ยตัวใหม่ด้วยใหม่ไม่ใหม่อ่ะดูนี่ เชี่ยมีรอยเจิมด้วยพระเจิมมาแล้วคันนี้เป็นไงเท่ไหม นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ นี่มีกุญแจด้วย งอกุญแจ R1M เอเคเหมือนฟีโน่เลย เดี๋ยวให้ดูเรือนไมล์ก่อนแล้วกันชืบ อ๋อโคตรเท่นี่แล้วก็ตรงนี้มีสลักด้วยคันที่438 HK ในประเทศไทยมีกี่คันวะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> นี่อยากฟังเสียงท่อกันแล้วสิเดี๋ยวผมสตาร์ทได้ฟัง นี่ ชืบ อุดหูไว้นะมันดังเกินว่ะ ว้า เป็นไงเท่ละสิตอนนี้ทุกคนก็อยากให้ผมออกไปขี่ให้ดูแล้วสิว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงได้ขี่ R1M ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ใช่ครับมากรุงเทพเหมือนเดิมครับว่ามาจากชลบุรีก็เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาไปแอคสาวซะหน่อยไม่รู้ว่าสาวชอบ R1M ไหมนะหรือว่าช่วงนี้เขาแบบเขาชอบรถยนต์กันหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมก็จะพาทุกคนไปขี่รถเล่นอยู่แล้วนะครับไปเดี๋ยวผมเอาหมวกกันน็อกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวออกไปซิ่งกัน
มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วตอนแรกผมนึกว่าฝนมันจะตกแล้วโห แม่งครึ้มเลยตรงเนี้ยแล้วตอนนี้แดดออกก็ค่อยสบายใจนิดนึงเวลาผมจะมาถ่ายคลิปแล้วฝนแม่งชอบตกแล้วช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยไง เนี่ย เดี๋ยวผมปรับไว้โหมด B แล้วกัน R1M ปึ๊บ จอ โอ้โห ดูขาผม เอาจริงสูงกว่า650อีกขย่งเลยอะดูดิทุกคน แต่มันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะเดี๋ยวใครที่มาดูคลิปนี้ก็ยังไม่รู้ว่าผมสูงเท่าไหร่ ผมสูง168นะทุกคน มาฟังเสียงกัน เชี่ย อุ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเย็ดแช่สวัสดีครับคุณคอปเตอร์สวัสดีเพื่อนโอ้ ใช่ผมเพิ่งออกมาใหม่เลย ผมใหม่เลยอันนี้คุณปีแล้วนะปี19ป่ะเอ้ยเก่าแล้วต้องตัวใหม่ นี่
ขับรถไปกันในมอดีกว่า
เอ้ยเอาไป ผมว่าผมจะไปแอคสาวพอดีเลยเผื่อสาวก็ชอบแบบR1M อะไรเงี้ย เอาเย็ดเย็ด โอ้โหเสียง เดี๋ยวผมนำมันกันเนาะโอเค <laughs> เพิ่งออกรถใหม่ไง เชียร์แม่งโคตรดีดเลย เช่โคตรแรง แรงจริงทุกคนทุกคนมาสัมผัสทุกคนจะรู้เลย ผมปรับมุมกล้องไม่ถูกเลยมาปรับไงดีวะ อย่างนี้ได้ไหมทุกคน EP แรกน่าจะไม่ค่อยชินนะ โอ้เกียร์หนึ่งแม่งซัดทีรอบมาเร็วชิบหาย คงซัดได้เป็นร้อยเลยมั้ง ผมว่าขี่ในมอเกียร์2คงไม่ต้องหรอกมั้งเกียร์1น่าจะพอแล้วเพราะว่าลูกระนาดแม่งเยอะชิบหาย เสียงแม่งโคตรดุ เวลาเอาขาลงอย่างนี้ผม <laughs> เขย่งโคตรๆเลย เขินแป๊บ อยู่ๆรถก็ดับ เยสเยสไปแล้วไปแล้ว รอได้สิเพื่อนนี่เพื่อนเอาเกียร์อะไรอยู่เนี่ยเกียร์2หรือเปล่าเกียร์1ก็พอแล้วมั้งวันมันแรงเกิน โอ้โหวันนี้คนโคตรเยอะวันนี้วันจันทร์มั้ง เปิดเรียนกันพอดีเลย เฮ้ยอยาก test เกียร์2อ่ะ เกียร์2ไม่ต้องหรอกมั้งเกียร์1ก็แรงแล้ว ผมว่าขับดีกว่า ZX10 อีกนะZX10 นี่แม่งเมื่อยกว่าอีกนะแต่ R1 ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ EP นี้ติดตรงยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ถ้าชินเนี่ยเราจะขับพิ้วหน้าดู เอ้ผมปิด traction นี่แม่งล้อลอยเลยเนี่ยเมื่อกี้ได้บิดมาเนี่ย แม่งแรงจัด แป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวให้ดูจอดคู่ R1M เชี่ย นี่ไงตัวเก่ากับตัวใหม่เย้ โคตรเท่เออทำไมคุณซิ่งยังไงคุณถอดกระจกทำไมเนี่ย
อ๋อผมซิ่งอยู่แล้วผมใส่ซิ่งไง
โอ้ไม่ได้เราต้องทำตามกฎหมายเราต้องใส่กระจกไงแต่เราก็ไม่ได้ติดทะเบียนมา <laughs> เฮียเดี๋ยวขอดู R1M หน่อยครับ เย้
โอ้โหรอจัดอะ
ตัวเก่ากับตัวใหม่เย้เท่
แลกกันขับดีกว่าไหม
เฮ้ยแลกขับต่อเลยเหรอได้มาเลย อยู่ดีเพื่อนก็อยากแลกขับเฉย เดี๋ยวขอลองทนนี้หน่อยแล้วกัน เฮ้ย รถเพื่อนไม่ค่อยชินเลยอ่ะ <laughs> ไหนลองรถเพื่อนหน่อย ดีดเหมือนกัน แล้วเราก็ไม่ชินคลัตช์เพื่อนต่อ เพราะว่าคลัตช์เพื่อนมันแปลกมากเลย ทำไมผมรู้สึกว่าตัวเก่ามันขับง่ายเหรอวะ คันนี้ก็เหมือนกันแหละเกียร์หนึ่งไอ้เกียร์สองไม่ต้องอ่ะเกียร์หนึ่งก็พอ เพราะว่ารถมันแรงอยู่แล้ว บิดทีแทบพุ่งเข้าป่า ไปเดี๋ยวผมว่าผมจะรีวิวรถต่ออยากให้ทุกคนดูสักหน่อยว่า R1M นี่มันมีอะไรมั่งเอาแบบคร่าวๆแล้วกันคลิปนี้
เชด R1M 2 คันครับทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมจะมารีวิวกันสักหน่อยนะครับ อันนี้คุณทำอะไรรถผมมัน
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
มันไม่ดีเลยวะ
เดี๋ยวไป
<laughs> เราเล่นครับเราเล่นนะ
สวัสดีคนด้วยนะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอันนี้ Copster Motorbike นะครับอย่างที่ทุกคนจำกันได้ไหม
จำได้ไหมจำได้ไหมออกอยู่ประมาณ
มัน
2-3 EP
แล้วก็หายไปยาวเลย
หายาวเป็นเทอมด้วยยาวเลย
แล้วก็ตอนนี้ผมมีอะไรจะสารภาพทุกคนหน่อยนะครับจริงๆแล้วรถสองคันนี้ถ้าใครดูออกแต่แรกก็คือมันไม่ใช่รถผมอยู่แล้วนะครับมันเป็นรถของใครครับ
รถของผมเองไปซื้อไงให้ผมเอามาส่งไง2 คัน
อ๋อเป็นไง
โอ้โห สุดตานจัด
เจ้าของยังบอกอ่ะใครที่คิดว่าไม่ใช่รถผมก็แบบ มันคือรถผมนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยขี่โม้ไปแล้วโอเคครับจริงๆมันไม่ใช่รถผมนะครับทั้งสองคันเลยจริงๆเป็นรถของคอปเตอร์นะครับจากร้านคอปเตอร์บิ๊กไบค์นะครับ จริงๆอ๋อ
เอามาให้ลองขับขี่กัน ให้ได้ feel ให้ได้ feel
วันนี้เอามาให้ลองขับขี่ทั้งสองคันเลยเย้สุดจัดแล้วคุณเอามาไงนะทั้งสองคัน
โอ้ขึ้นรถตู้ไปเลย
จริงวะเนี่ยโอ้โหไอ้เช
จริง รถตู้ผมกระจกใสด้วยโอ้เอาขับมานี่มีแต่คนมองอ่ะ
่ <laughs> ก็สองคันนี้ตัวใหม่กับตัวเก่า เดี๋ยวนี้เอามารีวิวคร่าวๆกันดีกว่าครับไม่ได้แบบเจาะลึกอะไรมากเอาแบบเหมือนเราไปขับขี่มาแล้วแล้วก็มาถามนี่ว่ามันมีจุดไหนที่แบบสะดุดใจอะไรเงี้ยสองรุ่นนี้ก่อนเลยบอกเลยว่าเป็นตัวเดียวกันเลยก็คือ R1M เหมือนกันแต่แค่คนละปีตัวใหม่กับตัวเก่าก็จะมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆอย่างแรกที่มันแตกต่างก็คือนี่เลยไฟหน้า ทุกคนจะดูว่าตัวนั้น มันจะ
ไฟคล้ายๆเหมือน R6
เหมือน R6 เลยแล้วก็ตัวนี้อย่างที่ทุกคนเขาบอกกันไอ้นี่เป็นโฉม
กับเวท
กับเบนแล้วนั่นนะ
กันแล้วก็ปลาดุก
<laughs> ปลาดุกเหรอโอ้โห
แย่เลย
แย่เลยนี่ <laughs> แต่มันก็เท่อยู่
เท่นะที่ต้องสองคัน
มันเท่นะเว้ย แล้วอันนี้เพิ่มความแรงป่ะครับ
ก็เพิ่มความแรงครับเพิ่มมา100 ม้า
<laughs> ร้อยมาเลยเอาจริงอะผมขี่บนในมอเนี่ยเกียร์เดียวเอง
เหลือแล้วเกียร์เดียวก็เหลือแล้ว
จริง
เกียร์เดียวก็ได้เกือบได้120แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
แต่ผมลองไม่ได้หรอลูกระนาดมันเยอะเกินคุณไปสั่งให้เขาเอาลูกระนาดออกแล้วผมจะขี่ปื๊ดไปเลย
ต้องไปลองที่ร้านโอ้โหถนน้โล่งเอาไว้รอชมไว้รอชม
โอ ได้ เอ้ยเดี๋ยวมีพีต่อไปไปบุกร้านคอปเตอร์ดีกว่า
ไอพีต่อไป ลองที่ร้านโอ้โหเหยียบบิดได้จะ200อ่ะ ถนนโล่ง
<laughs> แต่เคยบิดไหมคะเนี่ย
เคยตอนนั้นพ่อไปทำคลิปบิดเกือบ200เลย108แต่เราไม่กล้าบิดแรงเพราะว่า
มันอันตรายเนาะ
รถอันตรายใช่
คือในภายในกี่วินาทีวะที่มันขึ้นมาแป๊บเดียวเองนะเท่าที่ผมจับเนี่ยวิเดียวแม่งได้60แล้ว2วิน่าจะได้120แล้วมั้ง
ผมต้องไปดูในคลิปว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันพ่อเป็นคนขับ
<laughs> แต่ความรู้สึกผมว่ามันได้จริงนะ
ไวเป็นรถที่ไวมากแรงมาก
จริงแต่ก็ต้องบอกกันว่าเท่าที่ผมขับตัวพันมาหลายรุ่นเอ้ยหลายรุ่นบอกว่าขับมา2รุ่นเองเรียกหลายรุ่นได้บอกว่า <laughs> ได้ใช่ไหมผมไปขับ
ได้
ZX10 กับตัว S พันมาผมรู้สึกว่า R1 นี่มันแลถูกชะตากับผมนะ <laughs> ผมว่ามันแลขับง่ายนะเอาจริง
ขับง่ายขับสนุกด้วย
ขับง่าย สนุกด้วย
แต่เมื่อยนะ
เอ้ยแต่ตัวพันมันเมื่อยทุกคันอ่ะอันนี้คุณก็ต้องแบบทำใจอ่ะเนาะ
เราต้องทำใจถ้าจะออกมา
มัน
เอาไปเลยเอาไปละเอา
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลยเดี๋ยวส่งไปถึงบ้าน
เย้ส่งไปถึงบ้านไปชลบุรีเลยนะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวพีนี้ให้น้องๆดูก่อนว่ามันดีขนาดไหนนะครับ
ไอตัวใหม่เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันจะมีเลขผลิตรถนี่ให้ดูตรงนี้คันนี้ผลิตประมาณคันที่ 400เป็นคันระดับต้นๆเลย
อ๋อ
ที่แบบเข้าในประเทศไทยมา
มันมีกี่คันทั้งหมดในประเทศไทย
กี่คันเหรอวะไม่รู้สิต้องถามศูนย์นะ
อ๋อ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตามศูนย์ก็มีโชว์อยู่คันสองคัน แต่ตามร้านผมเนี่ยผมอยากจะมีตัวนี้มีสัก5 คัน ไปมีเยอะกว่าศูนย์อีกอะ
แล้วร้านมีกี่คันแล้วตอนนี้
ตอนนี้ร้านมีอยู่3 คัน
โอ้
โอ้เยอะกว่าศูนย์อีกอะมีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวจะพยายาม
เดี๋ยวบางศูนย์เขายังมาตั้งโชว์ให้คันเดียวร้านคุณมี3คัน
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะเอาเข้ามาอีกนะ
ทำไมเน้น R1 เหรอ
เอ็มนะ ชอบ R1
โอ้ชอบ R1
ขับมาหลายรุ่นแล้ว
R1 ถูกใจสุด
ผมว่าถูกใจสุดมันโดดดี
<laughs> ล้อลอยดีอันนี้ที่ผมขับอ่ะคอปเตอร์ตั้งเป็นโหมด
ล้อลอย
B มั้งมี traction แต่ถ้าปิด
โหมดดี
traction คือ
เดี๋ยว
<laughs> เหินแน่นอนเดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆกันอย่างแรกที่คนเห็นก็น่าจะเป็นนี่เลยโช้คไฟฟ้า
น่ารัก
หน้าหลังเลย
ปรับได้ในจอเลย
อ่ะแล้วก็อันต่อไป
นี่พิเศษฟีเจอร์ GPS ที่ต้องมีนะ R1 เนี่ย
มันทำอะไรได้เนี่ย
มันเอาไว้จับรอบในสนามมันจะเชื่อมกับโทรศัพท์ได้
อ๋อแล้วถ้าเราขี่อยู่แถวเนี้ย
ผมว่ามันไม่จำเป็นนะ
ผมจับไม่ได้ใช่ไหม
จับได้เหมือนกันแต่ว่าส่วนมากในสนามเขาใช้กัน คือถ้าไม่มีตัวนี้คือแบบก็เหมือน R1 ธรรมดาไงตัวนี้ด้วย
แล้วตัวนั้นมีไหม
มีส่วนมากเขามีให้ทุกคัน
อ๋อมีเหมือนกันเลยใช่ไหม อ๋อ
ก็ตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยเนี่ย
เฉพาะ R1M ใช่ไหม R1 อย่างเดียวมีไหม
R1 ไม่มี
อ๋อ
เฉพาะ R1M ถึงจะมีเพราะว่า R1 เป็นไอ้นี่ไฟฟ้า
แล้วมีอะไรต่อที่ได้จาก R1M ก็มีชุดคาร์บอนเต็มลำ
ชุดคาร์บอนรอบคันเหมาะขับไปไหนรู้เลย R1M ลวดลายพิเศษ
แล้วทำไมสูตรมันถึงออกแตกต่างกันวะคันนี้แม่งมีเขาเรียกสีแล้วสีเงิน
น้ำเงินอันนี้มัน
แล้วนั้นมันดำหมดเลย
แต่ว่าถ้าใครเห็นปี 2022 23 แล้วก็จะมีสีน้ำเงินใส่มานิดหน่อย ยิ่งออกใหม่สติกเกอร์ยิ่งน้อยนะ
เออจริง
ไม่เหมือนเดิม
อันนี้มันอะไรเยอะกว่านะแล้วนั่นนะ
ใช่ อันนี้แทบไม่มีเลยนะ
มันมีแค่ตรงนี้เอง
มีคล้ายกันอยู่นะมันสลับสีกันเลย
แล้วส่วนตัวตัวเก่ากับตัวใหม่ชอบคันไหนมากกว่ากัน
ส่วนตัวผมชอบตัวใหม่ แต่ขับแล้วรู้สึกว่าไม่ต่างกันเลยอันนี้แค่มันต้องดีกว่าอยู่แล้วล่ะมันตัวใหม่อะ
อ๋อก็ต้องเล่นตัวใหม่อะเนาะมีตัวใหม่ก็เล่นตัวใหม่
ต้องเป็นตัวใหม่ แต่ขับไปก็ใจดีวิวอยู่กลัวแบบไปเชื่อสักที
ข้างนึงนี่ผมเห็นในข่าวได้ล้มเท่าไหร่นะ
ผมว่า 80,000 นะเกือบแสนเลย
โอ้
แล้วด้านหน้านี่ชุดหน้าเนี่ย150,000โอ้โหไม่ไหวนะแต่มันไม่ได้ล้มง่ายขนาดนั้นหรอกอยู่ที่คนขับ นะ
ยังเป็นขับแบบบาละหำ
บ้าขับบ้า
ไอ้ตู้มาเรียบร้อยอันนี้ท่ออะไรนะ
อาคาช็อตตี้
อาคาช็อตตี้เป็น full เลยป่ะหรือว่า slip-on
slip-on นะส่วน full เนี่ยมันได้มาจากศูนย์อยู่แหละ
อ๋อ
ศูนย์มีให้ทุกคัน
เดี๋ยวผมขอลองฟังเสียงในกล้องหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงคือเสียงใน GoPro กับตรงเนี้ยแม่งจะแตกต่างกันเลยทุกคนลองฟังดู อยากรู้ว่าดังเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปวิ่งกันดูตรงนู้น <laughs> นี่ในระยะไกลขนาดนี้มันยังได้ยินเลยนะทุกคน
มาฟังอีกคันเลยดีกว่า
อ๋ออีกคันเลยเหรอ
คันก็เป็นท่อ Akrapovic ปลายดาบนะเสียงก็จะ R1 ต้องใส่ท่อปลาย
แล้วถ้าเป็นท่อกระป๋องอะมันจะไม่ดังกว่านี้เหรอ
โอ้โหไม่ไหวเลยเคยมีอยู่คันนึงดังแบบหูจะแตก
สตาร์ททีกระจกไม่แตกเลยวะ
เดี๋ยวปิดให้ฟังทีนึง
มาเดี๋ยวถามราคาก่อนเลยสมมติว่าผมออก R1M ปีใหม่สุดนี้ราคาอะไรครับ
ราคาใหม่เนี่ย1.2 ล้านโอ้โห1.2 ล้านเลยนะ
แล้วขายไหมขายเท่าไหร่
คันนี้เหรอเหมือนออกใหม่เลยนะสภาพเหมือนป้ายแดงเลย
ไม่เท่าไหร่
ไม่พันเดียว
แล้วขายอะไรอ่ะ
859 859 บาทเหรอไม่ใช่
เฮ้ย ใช่เหรอ
859,000 บาทนะ ก็ลองคำนวณเอา
ประหยัดไปเท่าไหร่นะ
ประหยัดไปเกือบ400,000เลยนะ
เย
เพราะคันนี้ก็แต่งไปโอ้โหเกือบแสนนะ
้ มีคนจองยังฮะ
ยังครับยังมีคนทักมาสอบถามนะมีมาทงมา turn V4 ผมยัง ไม่เอายังไม่อยาก turn ผมรู้สึกว่า R1 ยังขับสนุกว่ะ แต่ก็ถ้าจะซื้อก็ทักก็สอบถามได้รับรองว่าดีแน่นอน
ติดต่อไปเลยครับที่คอปเตอร์บิ๊กไบค์
ใช่ครับผม
แล้วคันเนี้ยคนจองยัง
คันนี้จองอยู่นะเป็นวัยรุ่นเหมือนกันอายุประมาณเท่าพวกเราเนี่ย
โอ้ยจริงวะเนี่ย
จริงอายุ22 23เองเท่าพวกเราเลย
นั่นแหละครับก็ประมาณนี้อย่าลืมไปส่งที่บ้านผมด้วยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
คันนี้ผมจองเลยนะครับเดี๋ยวหลังไมค์ปิดไปเลย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยมันเนี่ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
แถมอะไรอ่ะ
นี่แถมอีกคัน
แล้วคนนี้เขาจองแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ผมคืนมาจำเขา
เขามาจำไว้หลายล้านเนี่ย
เขามาจำไว้5,000
5,000คืนเลย
คืนเลย
ไม่เอามาให้ผมเลย5,000
อุ้ย ไป ได้จะเอาตังค์5,000
โอเคครับประมาณนี้สำหรับ R1M นะครับคลิปนี้ผมไม่ได้เจาะรายละเอียดอะไรมากนะครับก็มาแบบคุยแบบคร่าวๆให้ดูกันนะครับว่ามันมีอะไรมั่งอย่างที่ผมไปขี่มาแล้วถ้าใครสนใจรถก็ติดต่อไปเลยครับที่คอปเตอร์
บิ๊กไบค์นะครับ
Copter Big Bike นะครับ
0898007156
อ๋อแจกเบอร์ให้สาวป่ะเนี่ย
แจกไอ้เบอร์พ่อโทรไปเลย
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันแล้วพีนะ EP หน้ามีให้ test อีกไหม
มีอีกแน่เดี๋ยวรอเลย EP หน้ารถอะไรอันนี้ test อะไรนะ test S พันมาแล้ว X10 มาแล้ว
เอาวันมาแล้ว
บอกเลยคันหน้าสุดแน่ค่ายสีแดง
โอ้ค่ายสีแดงยังไม่ spoil นะครับว่าอะไรนะครับ
ไม่ spoil ว่ารุ่นอะไรแต่ค่ายสีแดง
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ part นี้ไปละ
Perfect.